ครับ สวัสดีครับ วันนี้ รถบ้านฝากขายนะครับ Toyota Mighty X ปี 97 สีเขียว คันนี้สีสวยนะ มีริ้วรอยบางๆครับ คันนี้เครื่อง 2005 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ คันนี้พิเศษเครื่องกิฟมากเลย เจ้าของดูแลดีมากครับ เจ้าของดูแลเป็นทนแนนเข้า เช็คระยะ ทุกๆหมื่นโลตลอดเลยนะครับ ถ่ายของเหลวตามระยะเลยครับคนนี้ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับคันนี้มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย แต่โดยรวม สวยมากครับคันนี้ แอร์เย็น พวงมาลัย power แท้โรงงานเลยครับคันนี้ผมทดลองขับแล้ว ขับดีมากครับ เหยียบได้เป็นร้อย ช่วงล่างไม่มีดังเลยครับ แน่นมาก เลขไมล์วิ่งไปที่ 210,000 กว่าโลนะครับคันนี้สภาพถือว่า1ใน 100เลยครับ ขอแจ้งราคาขายที่เจ้าของต้องการนะครับ เจ้าของขายที่ราคา 80,000 นะครับ เป็นรถที่ ดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับคันนี้ รถจะออกทรงสูงๆนิดๆนะฮะ ใส่ยางใหญ่มา เหมือนรถยกสูงเลย แต่เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ ครับ ลองพิจารณาดู ตามรูปเลยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ